สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ เด็กๆอ่า ก่อนที่เราจะไปเข้าสูตรใหม่นะครับ เรามาทบทวนของเดิมของเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ ข้อ H นะครับ เราจะหา y prime นะครับ ซึ่งเท่ากับอนุพันธ์อันดับหนึ่งของฟังก์ชัน f เนาะก็จะมีค่าเท่ากับ d by dx ของฟังก์ชัน fx ของเราก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับ บวก สอง x กำลังสองลบ ห้า x แล้วก็บวก สี่ เนาะก้อนนี้นะครับ ซึ่งนะครับเรามีทฤษฎีบทอันนึงบอกว่าเราสามารถที่จะกระจายสัญลักษณ์ d by dx เข้าไปในทุกๆก้อนของฟังก์ชันที่มันบวกลบกันอยู่นะครับผมก็เลยกระจายเป็นก้อนนี้ครับ d by dx ของ x กำลังสามครับ มีค่าคงตัวดึงออกมาข้างนอกได้ครับ d by dx ของ x กำลังสองครับ ลบห้า d by dx ของ x เฉยๆครับ แล้วก็บวก d by dx ของสี่ครับ อันนี้คือรูปนี้เนาะอ่าซึ่งเราจะพบว่าครับ ก้อนแรกๆครับ มันคือการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันพหุนาม degree n ถูกไหมครับ diff x กำลังสามครับ ตบเลขชี้กำลังลงมา เหลือเป็น สาม x นะครับ ลดทอนเลขชี้กำลังลงหนึ่งครับ เหลือ สาม x กำลังสองครับอ่าตัวถัดมาครับ ถ้าดูเฉพาะก้อนสีแดงเนี่ยครับ ที่ครูวงไว้นะครับ diff x กำลังสองมันก็คือตบสองลงมาถูกไหมครับ ลดทอนเลขชี้กำลังลงหนึ่งก็จะกลายเป็น สอง x ถูกไหมครับ สอง x คูณกับสองข้างหน้า ก็จะกลายเป็น สี่ x ครับ ตัวถัดมาครับ diff x เทียบกับ x ได้หนึ่งเนาะคูณกับลบห้าก็ได้ลบห้าครับ และ diff ค่าคงตัวครับ คือ diff สี่เฉยๆ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือเท่านี้ครับอ่านี่คือ diff แบบละเอียดนะครับ กระจายแสดงวิธีทำแบบละเอียดเลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูแบบที่เรา diff แบบเทอร์โบบ้างครับ diff แบบเทอร์โบคือ diff แบบเร็วๆครับอ่าถ้าครู diff แบบเร็วๆหรือ diff แบบเทอร์โบเสร็จแล้ว เรางงตรงไหนเราไม่ได้ตรงไหน เราอ่าไม่เคลียร์ตรงไหน ให้รีบยกมือทันทีนะครับ เพราะครูจะฝึกพวกเราทั้งแบบละเอียดแล้วก็แบบที่เป็นเทอร์โบเนาะเพราะเราจะต้องใช้ความเร็วในการทำโจทย์พอสมควรนะครับอ่ะตัวนี้ครับ โจทย์ถามหา f prime x ครับก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เทียบกับ x เนาะอ่ะ diff เร็วๆครับ ก้อนแรกครับ diff สาม x ได้อะไรครับ เปิดไมค์ตอบ diff สาม x ได้
สามครับ
สามค่ะ
อ่า diff สามครับ diff ลบสองได้ อ่าได้ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแค่นี้แหละจบละเนี่ยครับ นี่คือ diff แบบเร็วๆครับ diff แบบเทอร์โบครับ คือกระจาย diff เข้าไปเลยครับ อ่า ก้อนถัดมาครับ ข้อ B ครับ f prime x ครับ ดูทีละก้อนนะ อ่า ดูก้อนสีเขียวก่อนครับ ที่ครูไฮไลท์สีเขียวครับ diff x กำลังสามครับ ได้ ตบเลขชี้กำลังลงมาครับ ลดทอนเลขชี้กำลังลงหนึ่งครับ เหลือสาม x กำลังสองครับ นี่คือก้อนแรกครับ อ่า ทันไหมครับ ไม่ทันยกมือครับ ไม่ทันยกมือลูก ทันไหมครับ แหมมือคุณน่าเกลียดน่าเกลียด ทันเนาะ ไม่ทันบอกได้นะครับ ก้อนต่อมาครับ อ่า ก้อนต่อมา หมายถึงก้อนนี้ครับ ก้อนสีฟ้าๆตัวนี้ครับ อ่า diff ลบสอง x ยกกำลังสองครับ ได้เท่าไหร่ครับ ขอเลขที่สิบเอ็ดตอบหน่อยครับ
ได้สี่เอ็กซ์ค่ะ
สี่ x หรือลบ สี่ x ครับ
ลบสี่เอ็กซ์
อ่า ได้ลบ สี่ x ครับ คิดยังไงลูก
ตบตบสองลงมาสองคูณสองได้สี่แล้วก็ลดด้านหลังอะค่ะ
อ่าฮะ ถูกต้องครับ อย่างที่เชฟบอกเลยครับ ต่อมาครับ ก้อนต่อมาครับ diff บวก x เฉยๆครับ ไปดูสีเทาครับ บวก x diff บวก x ได้เท่าไหร่ครับ เลขที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามอยู่ไหมครับ อ่าไม่อยู่ไม่เป็นไร เลขที่แปดครับ diff x ได้เท่าไหร่ครับ
ได้หนึ่ง x ได้
มันคือ x กำลังอะไรลูก
x กำลัง
x ตัวนี้มันคือ x กำลัง
x กำลัง
x กำลังอะไรนะครับ
หนึ่ง
อ่า x กำลังหนึ่ง แล้ว diff มันแล้วได้เท่าไหร่ครับ
ได้ x
หืมได้ x เหรอ เอาแล้ว
ได้หนึ่งค่ะ
ได้อะไรกันแน่
โอ้ย
เข้าใจไหมลูก
ได้หนึ่ง
ให้ครูเอาสอนใหม่ไหม
เออ
อ่าโอเค ไม่เป็นไร สอนใหม่ก็ได้ อ่ะโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวตัวนะครับ เอาเฉพาะ x ตัวนี้ก่อนนะ ตอนนี้ครับ เวลาครูจะทำ ปกติครูจะหา f prime x ตัวนี้ครับ มันต้องได้ d by dx ของ x กำลังสามถูกไหมครับ ลบสอง d by dx ของ x กำลังสองถูกไหมครับ เราต้องดึงตัวค่าคงตัวมันออกมาถูกไหมครับ แล้วก็บวก d by dx ของ x ถูกไหมครับ และสุดท้ายครับ ลบ d by dx ของสองครับ อ่า ซึ่งเมื่อกี้ครับ diff x กำลังสามครับเราก็ตบเลขชี้กำลังลงมาครับเหลือ สาม x กำลังสองครับ ก้อนถัดมาครับคือก้อนนี้เนาะ diff x กำลังสองครับ diff x กำลังสองตบเลขชี้กำลังลงมามันก้อนนี้มันก็เลยกลายเป็น สอง x ใช่ไหมครับ สอง x ไปคูณกับลบสองข้างหน้าก็เลยกลายเป็นลบ สี่ x ครับ อ่า แล้วตัวนี้ครับ diff x เทียบกับ x ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บวกหนึ่งครับและสุดท้ายครับก้อนสุดท้าย diff สองเทียบกับ x ครับ diff ค่าคงตัวได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์นะครับ ก็เลยตอบแค่นี้ครับ เห็นไหม แต่เราต้องฝึกให้มันเร็วๆนะครับแจกตัว d by dx เข้าไปนะครับ อ่ะ ไปข้อต่อมาครับ เออข้อนี้ครู ไม่เคยสอนสูตรผลหารจะทำยังไงนะครับจริงๆแล้วมันคือรูปนี้ครับ มันคือ x กำลังสองบวกหนึ่งครับ แล้วก็หารด้วย square root x ก็คือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองครับ จากนั้น เราก็กระจายตัวส่วนครับเป็น x กำลังสอง หารด้วย x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองครับ บวกกับเศษหนึ่งหารด้วย x กำลังหนึ่งส่วนสองครับ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะแจกตัวส่วนเข้าไปนะครับเท่ากับจำนวนพจน์ของตัวเศษใช่ไหมครับ อ่า x กำลังสองหารด้วย x กำลังหนึ่งส่วนสองครับฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยถูกไหมครับก็จะกลายเป็น x กำลังเศษสามส่วนสองครับ ในขณะที่อีกก้อนหนึ่งครับหนึ่งหารด้วย x กำลังสองเอ้ย x กำลังหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็น x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองครับ อันนี้คือครูยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะแค่จัดรูปเฉยๆนะครับจัดรูปสมการที่มันไม่คุ้นเคยตัวนี้ครับให้เป็นรูปที่มันเป็นพหุนามดีกรี n นะครับ ต่อมาครับ โจทย์ถามหา f prime x ครับ มันก็คือ d by dx ของก้อนนี้ทั้งหมดครับ x กำลังเศษสามส่วนสองครับบวกกับ x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองครับ อ่าจากนั้นครับเราก็กระจาย d by dx เข้าไปในผลบวกของฟังก์ชันได้เนาะก็จะกลายเป็น d by dx ครับของก้อนนี้ครับ x กำลังเศษสามส่วนสองครับ บวกกับ d by dx ครับของก้อนนี้ครับ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองครับ อ่า ต่อมาครับ diff x กำลังสามส่วนสองครับ diff x กำลัง n ถูกไหมครับตบเลขชี้กำลังลงมาครับเป็นสามส่วนสองครับ แล้วลดเลขชี้กำลังลงหนึ่งครับสามส่วนสองลบหนึ่งก็จะเหลือ หนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ อ่าคิดให้ทันนะถ้าไม่ทันติดเบรกนะครับ ต่อมาครับ ตบลบหนึ่งส่วนสองลงมาครับก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองครับ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองรับเป็นลบหนึ่งอีกทีครับก็จะกลายเป็น x กำลัง ลบสามส่วนสองครับ เห็นไหมครับ อ่ะดิฟเสร็จแล้วครับ รู้ได้ยังไงว่ามันเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับวิธีการดูก็คือถ้าสัญลักษณ์ d by dx มันหายไปมันเหมือนกับลิมิตอะลูกถ้าลิมิตหายไปเราคือเรา take limit เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ตอบให้สวยงามที่สุดครับก็จะได้เป็น สาม square root x ครับหารด้วยสองครับ ลบเศษหนึ่งส่วน สอง รากที่สองของ x ยกกำลังสามครับนี่คือคำตอบสุดท้ายครับ เปลี่ยนกลับไปเป็นกลนครับเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของกลนครับ อ่า แต่เราต้องฝึกทั้งแบบที่ละเอียดแบบนี้ครับแบบที่ครูทำให้ดูแบบละเอียดเนาะแล้วก็แบบที่ อ่า diff เร็วๆนะครับเพราะว่าเวลาเราทำข้อสอบเราจะต้อง diff แบบ โอ้โห ไฟแลบเลยนะครับต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับ อ่าตอนแรกอาจจะยังไม่ชินเนาะไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฝึกไปเนาะ อ่าตัวถัดมาครับ x กำลังสองทั้งหมดหารากที่สามครับมันคือ x ยกกำลัง สองส่วนสามถูกไหมครับ ปกติเนาะครูมักจะแปลงรูปรากให้กลายเป็นรูปเลขยกกำลังนะครับแล้วก็ลบสองครับ เพราะฉะนั้นครับ f times x ครับก็จะเท่ากับ d by dx ของก้อนนี้ทั้งก้อนครับ x กำลังสองส่วนสามลบสองครับ แล้วเราก็กระจาย d by dx เข้าไปครับ เป็น d by dx ของ x กำลังสองส่วนสามครับ ลบ d by dx ของสองครับ ซึ่ง diff ค่าคงตัวเป็นศูนย์ถูกไหมครับก้อนนี้ก็เลยกลายเป็นมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ อ่ามันจะเหลือแต่ตัวข้างหน้าครับ diff x กำลังสองส่วนสามครับตบเลขชี้กำลังลงมาเป็นสองส่วนสามครับ x ยกกำลังสองส่วนสามลบหนึ่งก็คือ ลบหนึ่งส่วนสามครับ จัดรูปให้สวยงามที่สุดครับจะได้เป็นสองหารด้วยสามคูณรากที่สามของ x ครับ อ่าจบแล้วครับ อ่าอันนี้อาจจะละเอียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเราแม่นๆก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดิฟแบบเทอร์โบนะครับ ข้อดีผ่านไปมีใครติดขัดตรงไหนไหมครับงงตรงไหนไหมลูกงงบอกนะครับเพราะหลังจากนี้มันจะมีแต่เรื่องยากๆยากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องผ่านเรื่องง่ายๆพวกนี้ให้ได้ก่อนถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานเราจะไปต่อไม่ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่
ครูบอมครับ
ครับผม
ผมงงว่าทำไมแบบพอตกมาแล้วมันเหลือลบหนึ่งส่วนสามอะครับ มัน มันได้เป็นสามส่วนสามเหรอครับ
อ่าหมายถึงว่าจากตัวนี้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อ่ จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ใช่ไหมลูก อ่ะ
ครับผม
เรามีสูตรเมื่อวานจำได้ไหม d by dx ของ x ยกกำลัง n เราจะมีค่าเท่ากับ n คูณกับ x กำลัง n ลบหนึ่งจำสูตรนี้ได้ไหมลูก จำสูตรนี้ได้ไหม ปอนจำได้ไหมลูก
จำได้ครับ
อ่ะทีนี้เราลองมาดูนะ ตอนนี้ครูจะดิฟ ครูจะดิฟก้อนนี้นะครับ x กำลังสองส่วนสามครับ ดิฟ x กำลังสองส่วนสามคือที่ครูไฮไลท์สีเหลืองถูกไหมครับ อันดับแรกครูต้องทำอะไรก่อนครับปอนช่วยครูหน่อยเร็ว ทำอะไรก่อนครับ เราต้องทำอะไรก่อน
เอ่อตบตบข้างบนลงมาครับ
อ่าตกข้างบนลงมาก็กลายเป็นสองส่วนสามถูกไหมครับ
ครับ
แล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็ เอาข้างบนลบหนึ่ง
ตกข้างบนลงมามันคือตัว n ตัวนี้ถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ข้างบนลบหนึ่ง
อ่าข้างบนลบหนึ่งครับจากข้างบนเดิมทีมันคือเศษสองส่วนสามถูกไหมลูก แล้วก็ลบหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
อ่าสองส่วนสามลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก
ได้ลบหนึ่งส่วนสามครับ
อ่าลบหนึ่งส่วนสามเท่ากับตัวนี้ยัง
ครับผม
อ่าโอเคครูครูข้ามไปหนึ่งขั้นตอนเนาะขอโทษทีครับก็คือเอาเลขชี้กำลังลดลงหนึ่งเนาะมันก็จะถูกลดลดทอนลงมาผ่านหรือยังลูกเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
โอเคดีมากครับไปต่อนะ อ่ะลองมาดูครับก้อนต่อมาครับ ครูอยากให้ลองทำเองก่อนครับเดี๋ยวครูเฉลยครับข้อ I ครับใครเสร็จแล้วยกมือในซูมครับขอแบบละเอียดนะครับขอแบบละเอียดอ่าละเอียด แล้วก็กระจายไปทีละตัวเลยครับ เท่ากับ d by dx นะครับออกถ้ามีค่าคงตัวดึงมันออกมาก่อนนะครับ d by dx ของ x กำลัง ลบดึงค่าคงตัวออกมาครับ d by dx ของ x กำลังสองครับ บวกหกครับ d by dx ของ x ครับ แล้วก็ลบ d by dx ของห้าครับอ่าทำแบบนี้ครับทำต่อให้หน่อยครับได้คำตอบแล้วยกมือในซูมครับ
A few moments later.
คำตอบก็คือเราจะได้เป็น x กำลังสองลบ ห้า x บวกหกนะครับใครตอบถูกบ้างครับขอหัวใจหน่อยครับ ใครตอบถูกกดหัวใจหน่อยครับอ่าดีมากครับ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแสดงว่า ได้แล้วนะครับมา ต่อมาครับมาดูข้อ J บ้างครับ ดูข้อ J ข้อ J ครับ เปลี่ยนฟังก์ชัน fx ให้มันคุ้นตาก่อนครับ เราจะได้ว่า fx ของเราคือ x กำลังลบหนึ่ง บวกกับสองคูณกับ x กำลังลบสองถูกไหมครับ แล้วก็บวกกับสามครับ อ่า ทีนี้ หา f times x ให้ครูหน่อยครับว่าได้เท่าไหร่ครับ ขอแบบละเอียดนะครับขอแบบละเอียดก่อนใครได้แล้วยกมือครับ
Later.
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองลบสี่หารด้วย x กำลังสามครับที่นักเรียนมักจะพลาดคือตัวนี้ลูกคิดว่าตัวนี้นะ ลบหนึ่งนะครับเวลาเราตบเนาะเราเอาลบหนึ่งตบมาข้างหน้าตัวนี้มันเป็นลบเป็นลบถูกไหมครับแล้วก็ x กำลังลบหนึ่งลบหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกำลังมันต้องเป็นอะไรครับลบสองมีใครที่ได้ x ตัวนี้เป็นกำลังศูนย์บ้างครับ พลอยได้กำลังศูนย์ไหม
ค่ะ อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคคือส่วนมากเอ่อที่ที่บอกแบบนี้คืออะไรเพราะว่าส่วนมากจะเป็นอย่างนี้รุ่นพี่เราก็จะเป็นอย่างนี้ครับพอทำไปทำมาเอ๊ะลบหนึ่งลบหนึ่งทำไมเป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ยอ่าพอเห็นคำตอบของเราหลายๆคนแล้วรู้เลยว่าเลขหนึ่งตัวนั้นมันมาจากไหนนะครับระวังด้วยนะอ่าพอแก้ปุ๊บนะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบเดียวกันแล้วครับก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสองลบสี่หารด้วย x กำลังสามครับโอเคเนาะ ต่อไปครับไปต่อแล้วนะ อ่า ข้อ K ครับ ข้อ K นะอ่าดูดีๆนะครับครูดิฟแบบเร็วๆนะครับดิฟแบบเร็วๆเนาะ ครูเริ่มชำนาญแล้วครับเชี่ยวชองและช่ำเอ้ยเชี่ยวชองว่ะเชี่ยวชาญและช่ำชองเป็นอย่างดีแล้วนะครับลองดูนะ อ่า f x ครับ เท่ากับครับ ดึงค่าคงตัวก่อนครับ แล้วก็เปิดวงเล็บครับ ลบหกครับแล้วก็เปิดวงเล็บครับแน่นอนดิฟสี่ได้ศูนย์แน่นอนไม่สนใจละนะครับเปลืองมือปากกานะครับไม่เขียนละนะครับต่อมาครับครูจะต้องมาทำทีละตัวครับ diff x กำลังสองส่วนสามครับ diff x กำลังสองส่วนสามครับตบเลขชี้กำลังลงมาครับเป็นสองส่วนสามครับ คูณกับ x ยกกำลังสองส่วนสามลบหนึ่งครับมันคือกำลังลบหนึ่งส่วนสามถูกไหมลูก ทีละตัวนะ อ่าครูคิดเร็วๆนะครับคิดเร็วๆแบบขี้เกียจเขียนสัญลักษณ์ d by dx อะนะครับก็เลยเขียนแบบนี้ใครงงบ้างครับยกมือในซูมเลย ใครงงตอนนี้ครับใครงงสิ่งที่ครูเขียนนะครับสีเหลืองทำไมถึงได้ตัวนี้ยกมือในซูมเลยลูก มีไหมครับ มีไหมครับ ปอนเหรอปอนงงเหรอลูก
อยู่เอามือลงครับ
อ่า อ่าฮะ งงไหมพลอยงงไหมครับ พลอยงงไหมลูก
ไม่งงค่ะ
อ่าไม่งงนะโอเคนะครับงั้นผ่านไปได้เนาะครูผ่านไปแล้วนะ อ่าต่อมาครับตัวถัดมาครับสีเขียวครับ x กำลังหนึ่งส่วนสามครับ ตบเลขชี้กำลังลงมาครับเป็นหนึ่งส่วนสามครับ x กำลังหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งเหลือ x กำลังเท่าไหร่ครับ
ลบสองส่วนสาม
สาม
อ่าลบสองส่วนสามครับ ที่เหลือเราก็แค่จัดการกับรูปเนาะก็จะกลายเป็น สี่ส่วนสาม x กำลังลบหนึ่งส่วนสามครับ แล้วก็ลบสองครับ x กำลังลบสองส่วนสามครับ อ่า ก็จะได้เป็นสี่หารด้วย สามคูณกับรากที่สามของ x ครับ นะครับถ้ากำลังเป็นลบแล้วก็โยนมันลงมาข้างล่างเนาะ ตัวถัดมาครับเป็นลบสองครับหารด้วยนะครับ อ่า รากที่สามครับของ x ยกกำลังสองครับอันนี้คือรูปที่สวยหรูที่สุดแล้วครับ รูปที่สวยหรูที่สุดละเนาะ มีคำถามอะไรไหมครับ สำหรับข้อนี้ครับ เอางี้ดีกว่าครับก่อนที่ครูจะไปขึ้นสูตรผลหารครับรู้สึกว่าครูอยากจะฝึกพวกเรานิดนึงนะครับอ่ะ ไปต่อนิดนึงนะครับ ไปที่การบ้านครับ เรามาทำด้วยกันดีกว่าครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจะฝึกดิฟเร็วๆนะครับดิฟเร็วๆอ่ะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวครูขอขอเรียกคนมาช่วยนะครับ อ่ะคนแรกครับครูขอ เดี๋ยว search หาก่อนนะครับสศิวิมลคนสวย เปิดไมค์หน่อยจ้า
ค่ะฮัลโหลค่ะ
อ่าโอเคมาสศิวิมลมาแล้วสศิวิมลครับช่วยครูบอมหน่อยครับครูบอมต้องการหา y prime ครับ ทีละทีละก้อนนะครับทีละก้อนอ่า
เออได้
ตัวแรกครับ diff สอง x กำลังสองได้เท่าไหร่ลูก
ได้สี่ x ค่ะ
อ่า สี่ x ครับเก่งมากครับต่อมาครับ
ลบหนึ่ง
อ่าตัว
แล้วก็บวกศูนย์ค่ะ
อ่า อ่าโอเคครับถูกต้องครับ ลบหนึ่งบวกศูนย์ครับเก่งมากครับอ่าโอเคสัสิสัสิวิมลชื่อเล่นว่าไงลูก
ชื่อเอื้องค่ะ
ชื่อเอื้องใช่ไหมครับโอเคครูจะพยายามจำนะ ครูครูเริ่มแก่แล้วครูจะเริ่มจำนักเรียนไม่ได้แล้วนะครับอ่ะต่อมาครับข้ามไปที่ข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง ครับขอเป็น เด็กชายพร้อมครับ พร้อมเปิดไมค์ครับ
ครับ
อ่ะ หนึ่งจุดสอง ครับ y prime เท่ากับเท่าไหร่ลูก ดิฟเร็วๆเลยลูก
สอง x เอ้ยสาม x กำลังสอง
สาม x กำลังสองครับ
สิบสี่ x
อ่าเครื่องหมายเป็น
บวกครับ
อ่าบวก สิบสี่ x ครับแล้วก็ไงต่อครับ
ลบ หกครับ
อ่าลบหกครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ เฮ้ยคุณ พื้นที่มันมีอยู่นะครับอ่า แค่นี้เองนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา ต่อมา อ่า ข้อ หนึ่งจุดสาม ครับ อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสาม ขออนุญาตมาเขียนตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม ครับ y เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองบวกกับสองหารด้วย x กำลังสามครับ มันคือ x กำลังลบสองบวกกับ สอง x กำลังลบสามครับ เด็กชายณัฐชัยครับ เปิดไมค์ครับ ว่ากวนแล้ว
ครับผม
บอลครับ y prime ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน x กำลังสองครับ
ฮะ เอามาจากไหน
เออผมคิดแบบคิดข้างล่างไปเลยอะครับ
คิดข้างล่างไปเลยยังไงลูก
แบบมันอยู่ข้างล่างก็
อ๋อ
ข้างล่างเลย
อ๋อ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 โอเค โอเค อ๋อ กูเข้าใจละ เรา เราจะใช้แบบนั้นไม่ได้ คือปอนบอกว่าหนึ่งส่วน x กำลังสอง แล้วผมก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง x อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า ทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกนะ เอาใหม่นะครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับ ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ เราจะต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของเลขที่มันเป็น x กำลัง n ไม่ใช่หนึ่งส่วน x กำลัง n นะครับ ผมต้องทำให้มันอยู่ในรูปนี้ก่อนลูก แล้วผมค่อยใช้สูตรที่ครูบอมบอกครับ อ่ะ ถ้ามันอยู่ในรูปนี้ครับ คือรูปที่ครูตีกรอบสีแดงครับ ได้เท่าไหร่ครับปอน ดิฟตัวแรกครับ
ได้
x กำลังลบสองได้
ลบ ลบสอง x กำลังลบสามครับ
ถูกต้องครับ เก่งมาก ต่อมาครับ ก้อนถัดมาครับ
ได้
เป็นบวกหรือเป็นลบ
ลบหก x กำลังลบสี่ครับ
ลบหก x กำลัง ลบสี่ครับ ถูกต้องครับ เก่งมาก และสุดท้ายครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ y prime เท่ากับ ลบสองหารด้วย x ยกกำลังสามถูกไหมครับ ค่อยให้มันกลับไปเป็นอ่า ตัวเศษส่วนนะครับ แล้วก็ลบหกหารด้วย x กำลังสี่ครับ โอเค ดีมากครับปอน ต่อมาครับ หนึ่งจุดสาม จบไปแล้วนะครับ ต่อมาครับครูขอข้อ หนึ่งจุดสี่ ครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ y ของเราเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ของ x กำลังหก บวกกับ สอง x กำลังลบสาม ลบ สาม x แล้วก็บวกเจ็ดครับ คนต่อไปผู้โชคดีครับ ขอ เด็กชายโฟลตครับ
ครับผม
อ่าโฟลตครับ เร็วๆข้างป่ากันครับ y prime ได้อะไรครับ
สาม x กำลังห้าครับ
สาม x กำลังห้า สามตัวนี้มาได้จากไหนครับ
ก็เอาหกตบลงมาแล้วก็หารด้วยสองครับ
อ่า ถูกต้องครับ เก่งมากครับ ตัวถัดมาครับ
ลบหก x กำลังลบสี่ครับ
ลบหก x กำลังลบสี่ครับดีมากครับ ต่อมาครับ
ลบสามครับ
ลบสามครับอ่าทำให้สวยงามกว่านี้ครับ เราจะได้ y prime เท่ากับ สาม x กำลังห้าลบหกหารด้วย x กำลังสี่ถูกไหมครับ แล้วก็ โอเคครับ ตอนนี้ครูทำข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ไปแล้ว หนึ่งจุดสอง ไปแล้ว หนึ่งจุดสาม ไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ ไปแล้วครับ อีกหกข้อที่เหลือครับทำตอนนี้เลยลูก ทำในพื้นที่ว่างในชีตเลยครับ แล้วก็ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลห้องแล้วก็เลขที่ครับ แล้วก็ส่งใน Google Classroom ครับ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ส่งครับ วันนี้ครูจะยังไม่ขึ้นสูตรผลคูณกับผลหารครับ เพราะมันค่ำแล้วสงสารเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปไม่ไหวนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาขึ้นสูตรผลคูเอ้ยผลหารเนาะ แล้วก็เราจะมาทำสูตรผลคูณกันนะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาที่ข้อ หนึ่งจุดแปด เนาะ หนึ่งจุดแปด นะครับ เราก็จะต้องจัดการคูณให้เรียบร้อยก่อนครับ เราจะได้ y เท่ากับ หก x กำลังสองนะครับ แล้วก็บวก x ครับ แล้วก็ลบสองครับ กระจายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยดิฟครับ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วส่งมาใน Google Classroom นะครับ เดี๋ยวครูเปิดให้นะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรไหมครับ งงตรงไหนไหมลูก อันนี้คือเรื่องที่เราต้องฝึกเนาะ ถ้าเราฝึกให้แม่นนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าหลังจากนี้ สูตรมาเออไม่ใช่สูตร โจทย์มันจะยากขึ้นครับ ความซับซ้อนของโจทย์มันจะเยอะขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เคลียร์กับมันให้ได้ก่อนนะครับ ในขั้นพื้นฐานนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ลองทำครับทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เปิดเปิดให้ส่งครับเผื่อมีคำถามเราจะได้ถามได้ครับ เดี๋ยวครูไปเปิด Google Classroom นะครับ ทำเลยครับ